สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ hard reset นะคะ โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ inovo รุ่น i 553 นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลืมรหัสปลดล็อกนะคะจำไม่ได้เลย ตั้งรหัสอะไรไว้นะคะทำให้ไม่สามารถเข้าไปใช้งานในตัวเครื่องได้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการทำการ hard reset นะคะ ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นนะคะใช้สวิตช์ปิดเปิดเครื่องพร้อมกับปุ่มเร่งเสียงนะคะ กดค้างไว้นะคะ กดพร้อมกันนะคะ ค้างไว้ นะคะ พอขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วนะคะ เราสามารถใช้ปุ่มเร่งเสียงนะคะ เลื่อนให้ ตัวนี้นะคะ เลื่อนขึ้นมาคำว่า Recovery Mode นะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่ม ลดเสียงนะคะ กดไป1ครั้งนะคะ จะขึ้น จากนั้นนะคะใช้ปุ่ม กลางนะคะ ปุ่ม Home ตรงนี้นะคะ กดไป1ครั้งนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ ให้ใช้ สวิตช์ลดเสียงนะคะ เลื่อนลงไปคำว่า Wipe Data Factory Reset นะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่ม ปิดเปิดเครื่องนะคะ กดไป1ครั้งก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่มลดเสียงนะคะ เลื่อนลงไปคำว่า Yes Delete all user data นะคะ จากนั้นก็ใช้ ปุ่มปิดเปิดเครื่องกดไปอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง พอขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วนะคะ ก็ให้ใช้ปุ่ม ปิดเปิดเครื่องกดไปอีก1ครั้งค่ะ แล้วก็รอให้เครื่องทำการ reset ตัวเองนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันว่าปลดล็อกหายไปไหม หายไปแล้วนะคะ รหัสที่เราเคยล็อกไว้นะคะ ล็อกเครื่องไว้ก็หายไปเรียบร้อย โปรแกรมก็จะมีโปรแกรมเดิมๆที่เราแกะกล่องมาใหม่เลยนะคะ อะไรที่เราได้ดาวน์โหลดไว้ รูปภาพที่อยู่ในเครื่องนะคะ จะหายไปหมดนะคะ จะเป็นเดิมๆนะคะ ก็เป็นว่าเสร็จการ hard reset โทรศัพท์มือถือ ของ inovo นะคะ รุ่น i 553 นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะคะ หรือกดปุ่มติดตามได้นะคะ จะได้ดูวิธีการ hard reset ของรุ่นอื่นๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ